สวัสดีครับทุกท่านครับผมโรจน์จาก Mirage ครับ วันนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการฟังเพลงในรถยนต์เพราะว่ามีหลายๆท่านนะครับตอนนี้ครับทั้งลูกค้าด้วยนะครับหรือเพื่อนๆกันก็สงสัยว่า ในรถยนต์เนี่ย มันมีการฟังเพลงกันแบบไหนเหรอเพราะว่าหลายท่านเนี่ยจริงๆแล้วที่ไม่ได้เป็นคนเล่นเครื่องเสียงนะครับก็ยังไม่รู้ครับว่าในรถยนต์เนี่ยนะครับมีวิธีการฟังเพลงเนี่ยให้ออกมาได้อรรถรสจริงๆนะครับถ้าท่านเข้าใจในการฟังนะครับแบบนี้นะครับการฟังเพลงในรถยนต์เนี่ยจะได้คุณภาพมากขึ้นอีกครับแล้วก็จะได้ใช้เวลาในการฟังแบบมีความสุขมากขึ้นครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำครับการฟังเพลงแบบง่ายๆเลยครับ ที่อยู่ในรถยนต์ครับว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องติดเครื่องเสียงรถยนต์ให้ออกมาดีๆนะครับแล้วก็ฟังแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอออกมาแล้วทำไมที่ผมได้รีวิวหลายครั้งเนี่ยแล้วมีบอกว่าเสียงนักร้องอยู่ตรงกลางเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะมีให้ฟังเพลงนะครับง่ายๆเลย2เพลงครับแล้วก็แนะนำการฟังเลยครับว่าฟังแบบไหนครับให้ได้อรรถรสมากขึ้นครับแล้วก็ต้องบอกว่ามันแตกต่างจากเครื่องเสียงที่มากับรถเดิมๆนะครับเพราะว่ารถเดิมๆที่ให้มานะครับจะฟังไม่ได้แบบนี้เลยครับแต่เราทำนะครับด้วยระบบทุกวันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนไปเยอะนะครับการติดตั้งในรถยนต์เนี่ยง่ายขึ้นนะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยไม่เกะกะนะครับแล้วก็เก็บซ่อนหมดครับแล้วก็มีอุปกรณ์บางตัวครับที่ติดเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้ฟังออกมาเนี่ย ได้เครื่องเสียงในรถยนต์นะครับได้คุณภาพนะครับเวทีเสียงเนี่ยนะครับไม่แพ้เครื่องบ้านเลยครับนะครับใครที่เล่นเครื่องบ้านอยู่นะครับฟังคลิปนี้นะครับหรือดูคลิปนี้ของผมเนี่ยจะเข้าใจเลยครับเดี๋ยวเราตามไปชมกันครับว่าการฟังเพลงในรถยนต์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ผมอยากให้ทุกท่านครับ enjoy กับการฟังเพลงในรถอย่างมากนะครับเดี๋ยวตามผมไปชมกันครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในรถ Toyota Camry ครับ ซึ่งเราต้องการมาให้ฟังเพลงครับ ว่าวิธีการฟังเพลงแบบมีเวทีเสียงนะครับ ในรถยนต์เป็นยังไงนะครับ คันนี้เนี่ยนะครับก่อนที่จะไปฟังเพลงครับ ก็แนะนำก่อนว่า ในรถคันนี้เป็นรถ Camry ซึ่งผมติดตั้งนะครับชุดลำโพงเนี่ยทุกอย่างจะเข้าช่องเดิมหมดนะครับ แล้วก็ใช้ซับหลุมยางอะไหล่ครับ แล้วก็ไฮไลท์ของมันก็คือ power amp ครับที่มี processor ในตัวครับ ต้องบอกว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้ครับมี processor ตัวนี้ทำให้ระบบเนี้ยฟังเพลงได้แบบเครื่องบ้านเลยนะครับ ซึ่งจะ เรียกว่ารถธรรมดาครับที่เป็นชุดลำโพงที่ติดมากับรถเนี่ยจะไม่ได้แบบนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ติดตั้งได้ง่ายครับ ทุกอย่างจะไม่เกะกะนะครับ ไม่เปลืองงบครับ ใช้งบประมาณไม่สูงครับ แต่จะทำให้ได้การฟังเสียงแบบมีเวทีเสียงมากขึ้นเลยครับ นะครับ ซึ่ง เพลงนี้นะครับ อันแรกเลยครับ ผมจะให้ฟังเพลงครับ เป็นเพลงที่ เป็นเพลงแข่งครับของเอมม่าครับนะครับ เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ คนแต่งเพลงนี้นะครับร้องเพลงนี้เลยครับ มีชิ้นดนตรีนะครับ เพียงแค่ 2 ชิ้นครับ มีนักร้องครับอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วข้างหลังเนี่ยเป็นกีตาร์ครับ แล้วชั้นหลังเถิบออกไปครับกว้างๆก็เป็นแทมโบลีนครับ เป็นตัวเคาะที่ฝ่ามือครับ เสียงเหมือนฉาบอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับผมก็ใช้มือถือนะครับในการอัดด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นสเตอริโอนะครับ โอเคเรามาฟังกันครับเพลงแรกครับ
Are you gonna take it serious this time?
นักร้องครับ
I don't know. Are you leaving town this fall? Probably won't go. Are you really hurt so bad? I won't show. My world's not small. Yeah, I want to discover it all. I walk through nights and days. It feels nice, though strange in some ways. Opportunities may pass.
นี่แหละครับความตั้งใจของเพลงนี้ครับก็คือมีชิ้นดนตรีไม่เยอะ ให้ฟังแล้วเนี่ยเหมือนกับตรงนี้เป็นเวทีของเสียงครับ นะครับเหมือนกับเขาเล่นอยู่ด้านหน้าเรานะครับ แล้วก็นักร้องอยู่หน้ากีตาร์เถิบไปข้างหลัง แล้วก็ตัวเคาะครับเรียกว่าแทมโบลีนนะครับก็เขาก็น่าจะเป็นคนเดินเคาะไล่ไปเรื่อยๆสลับอยู่ด้านหลังครับ ถ้าเราฟังเนี่ยด้วยระบบนี้มี layer เป็นชั้นนะครับด้วยระบบ processor แบบนี้จะทำให้เราได้ยินแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ใช้กับ เครื่องเสียงที่มากับรถเดิมๆไม่มีระบบนี้ครับ คุณจะได้เสียงนักร้องเนี่ยไม่อยู่ตรงนี้ครับ มันจะอยู่ด้านขวาครับนะครับ จะได้ยินขวาไปเลยกับซ้ายไปเลย ตรงกลางจะไม่เกิด Center Image แบบนี้ครับ โอเค แล้วมาฟังอีกเพลงครับ เพลงนี้จะ Advance ขึ้นครับ ซึ่งเป็นเพลงที่จะบอกถึงเรื่องของ Center Left and Right ครับ โอเค ตามไปฟังกันครับ โอเคครับ ในเพลงที่2นะครับก็เป็นเพลงที่ผมใช้ในการ test เสียงประจำครับ เพราะเพลงนี้เนี่ยนะครับ ให้ความรู้สึกบรรยากาศนะครับ เหมือนกับห้องจัดเลี้ยงครับ เป็น ลองจินตนาการตามครับว่าตรงคอนโซลรถแบบนี้ครับ เหมือนกับอยู่ในบรรยากาศของห้องจัดเลี้ยงที่เราเดินเข้าไปนะครับ มันจะมีชั้นของความเขาเรียกว่าตื้นลึกนะครับ ด้านหน้าด้านหลังครับ แล้วก็ความรู้สึกของ room นะครับ เพลงนี้นะครับ แล้วก็ เราอยากให้ฟังครับว่ามีทั้ง center ด้านหน้าครับ แล้วก็ซ้ายและขวานะครับ โอเค เรามาลองฟังกันครับ เพลงนี้ครับ เปียโนจะได้อยู่ด้านขวานะครับ
朋友越来越多，
นักร้องนี่อยู่ตรงกลางนะครับ
但是寂寞并不因此而少一点。
เป็นเสียงที่เป็นเนื้อนักร้องตรงกลางแบบนี้
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞
แซกโซโฟนอยู่ซ้ายสุดด้านนู้นเลยครับ
并不代表空虚。在某些时候，避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸的面对自己。想一想，我曾经获得了什么，失去了什么，正在追求什么。而答案，往往是在朋友来了之后，在开怀畅叙之间，浮印的更清晰，
กีตาร์ครับ อยู่ด้านขวา
而心情也往往在朋友走了之后，才莫名的安定下来。大家都忙吧，连彼此真诚的相互关怀一下，也要抽个空。也许这就是我们共同的悲哀吧。朋友，真的希望有空来坐坐。
เถิบจากเปียโนไปอีกหน่อยหนึ่ง นักร้องครับ
朋友，
อยู่แถวคนร้องชายแต่เป็นนักร้องหญิงนะครับ
你是否还寂寞？
อยู่ข้างๆกันเลยครับ
有什么伤心话还没有说？请你有空来坐坐。
โอเค ความตั้งใจของเพลงนี้ครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้อรรถรสที่ว่าในการฟังนะครับด้วยระบบนี้นะครับ จะฟังแล้วเหมือนกับเรากำลังเดินเข้าไปอยู่ในห้องจัดเลี้ยงนะครับ บรรยากาศห้องจัดเลี้ยงแล้วก็มีบนเวทีนะครับมีนักร้องร้องเพลงนะครับ อาจจะไม่เรียกว่าเวทีก็เป็นบรรยากาศรอบๆแล้วก็มีนักร้องร้องอยู่2คนนะครับแล้วก็มีเกิด เขาเรียกว่า left image แล้วก็ right image ครับ ซึ่งถ้ารถนั้นทำได้แบบนี้ครับก็จะไม่ต่างจากเครื่องบ้านเลยครับ ถามว่าถ้าฟังได้แบบนี้นะครับ เราจะได้คุณเขาเรียกว่าได้อรรถรสครับในการฟังเสียงในรถยนต์มากขึ้นอีกกว่าชุดเดิมๆที่มีมาแน่นอนนะครับ ก็ต้องบอกว่า นี่คือความตั้งใจของเราครับที่อยากจะให้การฟังเพลงในรถนะครับ มี ความเข้าใจมากขึ้นครับแล้วก็ได้อรรถรสในการฟังมากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยครับ เพราะว่าผมเชื่อว่า ใครที่ติดเครื่องเสียงรถยนต์ดีๆนะครับแล้วก็ทำระบบนี้ด้วยเทคโนโลยีใหม่วันนี้นะครับทำให้การฟังเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายขึ้นแล้ว ได้คุณภาพเนี่ยนะครับไม่แพ้เครื่องบ้านเลยนะครับแต่ลงทุนน้อยกันเยอะเลยนะครับ โอเคก็คิดว่าคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่ สนใจในการฟังเพลงแล้วก็สงสัยว่าฟังเพลงรถยนต์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับฟังเครื่องเสียงรถยนต์เป็นยังไงบ้างก็คล้ายๆแบบนี้ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับที่ได้ฟังเพลงนะครับสองเพลงที่ผมแนะนำเรื่องการฟังเพลงไปแล้วเพราะว่าความตั้งใจผมอยากให้ฟังเสียงเพลงในรถยนต์นะครับให้ได้ความสุขครับแล้วก็ฟังแล้วเนี่ยมีความเข้าใจในการฟังเพลงในรถมากขึ้นอีกครับเพราะว่ามีหลายท่านถามมาจริงๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ใครที่สงสัยอะไรนะครับสามารถสอบถามมาได้ครับใต้คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้นะครับแล้วผมจะมาอ่านแล้วก็จะรีบตอบให้นะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็คิดว่า ระบบนี้นะครับเรารีวิวกันเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ